คุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองใช่หรือไม่ครับ วันนี้ผมจะมี สาม วิธีที่จะเอาชนะความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ เพื่อจะให้หลายๆคนนะฮะพัฒนาตัวเองครับ ให้หารายได้ได้เยอะขึ้น ให้เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้น คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการจากประสบการณ์จริง ในคลิปนี้เนี่ยจะมาเป็นคลิปพัฒนานะฮะในเรื่องของความไม่มั่นใจ ผมต้องย้อนกลับเลยนะว่าตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ ผมพูดเสมอว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีโลกส่วนตัวสูงมาก เวลาอยู่ที่บ้านหรือเวลาที่ อยู่กับใครก็ตามแต่เองเนี่ยจะหมกตัวอยู่ในในห้องแคบๆ เพราะอาชีพเก่าผมคือการเป็นนักจัดรายการวิทยุ อยู่ในห้องแบบเงียบๆครับ <laughs> ห้องเงียบๆฟังเพลงทั้งวันแบบคุยกับคนน้อยมาก คุยกับไมค์มากกว่าใช่ไหมฮะ แล้วนี่เนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มันไม่ได้มีความมั่นใจครับจะคุยกับคนหรืออะไรอย่างนี้กับใครเลย สำคัญสุดเลยเองก็คือว่าบางครั้งเนี่ยผมจะต้องไปเป็นพิธีกร พิธีกรคือออกไปพูดนะครับในอีเวนต์ในงานต่างๆเนี่ยครับ มันรู้สึกมีความประหม่าสูงมากเลยครับ นะฮะ มัน มันพูดยากมากเลยนะครับ มัน มัน มันไม่ได้ง่ายครับนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยเองเนี่ย แล้วผมก็สามารถเอาชนะมันได้เนี่ย <laughs> นะ ได้ยังไงเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของการแบบ แบบพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะครับ จำไว้นะ ถ้าเกิดสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะหาเงินได้และทำให้เราดีขึ้นเนี่ย เราควรที่จะเป็นไงพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองนะครับ นะ จากเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่กล้าพูด ก็พูดให้เยอะขึ้นเนี่ย มันสามารถพัฒนาตัวเองได้ ซึ่งไอ้สามถึงสี่เทคนิคเนี่ยนะครับ ที่ผมจะเอามาฝากวันนี้เนี่ย มันเป็นเทคนิคที่ผมใช้ส่วนตัว แล้วก็มันรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะเอามาใช้ได้จริง อย่างแรกนะครับ เทคนิคที่หนึ่งเลยก็คือว่าเราจะต้องแบบมีความรู้กับงานที่เราทำให้มากครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับ คุณควรจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญ ความเป็นมืออาชีพเนี่ย ในงานที่คุณทำเนี่ยให้มากครับ เรายกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าเรา เรา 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 เรานึกภาพนี้ ตอนที่เราไปดูหนังครั้งแรกเลย พวกเราจำอารมณ์ของ ของการที่เราไปดูหนังในโรง โรงครั้งแรกได้ไหม แล้วก็ หลังจากที่เราเข้าไปทุกครั้งเนี่ยเราไปที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็จะมีพนักงานเนี่ยเป็นไงฮะ ให้เราแบบ เอ้ย ดูตรงไหนเขาก็จิ้มมาให้ แล้วก็จ่ายตังค์ วันดีคืนดีไว้นะฮะ เขาไม่มีพนักงานมาทำสิ่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็เขามีตู้อยู่ แล้วเราก็เดิน เฮ้ย เฮ้ย เราจ่ายตังค์ไหนวะ <laughs> นะครับ แล้วเขาก็มีคนเข้าแถวครับ แล้วเขาก็จิ้มฮะ จิ้ม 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 จิ้มเสร็จแล้วเขาก็มีการเอาโทรศัพท์มา มาแล้ว มาสแกนครับ สแกนตืด แล้วก็ปิ้นตืดตืดตืดออกมา โอ้ แล้วก็ออกที่นั่งเลย คำถามในตอนนั้นน่ะ คุณกำลังเข้าแถวไปเรื่อย ดูเขาเรื่อย แล้วไม่มีใครบริการคุณแล้วกันนะ เอาเป็นว่าคนบริการก็บริการไม่ ไม่เพียงพอ พอถึงคิวเราเท่านั้นนะครับ อารมณ์เหมือนกันไหมฮะ คือ จิ้มยังไงวะ <laughs> มันจิ้มยังไงวะ มัน เอ๊ะ เราจะจิ้มถูกไหม ความไม่มั่นใจเนี่ยมันเกิดนะ จริงไหมฮะ แต่พอเราทำครั้งแรก ตอนนั้นอาจจะเงอะงะ ทำไม่เป็น มีเพื่อนเห็นเราเงอะงะ ก็มีเพื่อนก็ อ้าว พี่ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ค่ะ มีคนช่วยเรา พอเรามีความรู้ พอเราทำเป็นกดปุ๊บ สแกนปุ๊บ โอ้โห คิว อาร์ code ออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตั๋วหนังออกมาปั๊บ ทำเป็น รอบต่อไป รอบนี้มั่นใจแล้ว คลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สแกนปุ๊บ ทำเป็น รอบต่อไป คล่องขึ้น รอบต่อไปสามารถสอนคนอื่นได้ ความรู้นี่แหละครับ ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับสิ่งที่เราทำครับ ไม่ว่าคุณทำอาชีพไหนก็ตามแต่ เหมือนผมอยู่ในธุรกิจการขายประกันชีวิตเองเนี่ย ผมก็จะบอกทีมงานเสมอนะว่า ต่อให้คุณไม่มีความรู้ในแบบประกันมาก่อน ไม่เคยทำประกันมาก่อนก็มี บางคนเองไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อน เหมือนผม ผมก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่เมื่อเราไม่เคยทำก็ไม่ใช่ว่าว่าเราจะศึกษาจนชำนาญไม่ได้ครับ เราจะต้องศึกษามันให้มากพอครับ ศึกษาในสิ่งที่เราทำจนเรารู้สึกแบบเราแบบเก่งมากพอ แล้วความมั่นใจเนี่ยมันก็จะเกิดนั่นเอง จริงไหม อย่างในข้อแรกต้องศึกษามากนะ ผมอ่านกรมธรรม์ทุกหน้าเลยทุกแผ่นเลยนะครับ อุ้ยข้อที่มันเคลมไม่ได้เนี่ยมันมีอยู่สิบเจ็ดข้อเนี่ยผมอ่านจนท่องได้เป็นข้อไหนเป็นข้อไหน เห็นไหมฮะ เอ้ยโรคร้ายเนี่ยมันมันไม่คุ้มครองแปดโรคเนี่ยผมจำเป็นชื่อโรคได้เลย ระยะเวลาของการคุ้มครอง สามสิบ วันมีโรคไหนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยผมจำสัญญาในแบบประกันเป๊ะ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 หมดเลย ผมฝึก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  นี่คือความรู้ในเนื้องานนั่นเอง ดังนั้นเองคุณต้องมีความรู้ในเนื้องานที่คุณทำนะ สองก็คือ สองนะ เวลาที่เราไม่มีความมั่นใจมากๆเนี่ย และเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ที่มันมากพอขนาดนั้นเองเนี่ย ผมก็แนะนำเนี่ย เราอาจจะต้องแบบสร้างอะไรไหมครับ สร้างให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีสติและนิ่งกับทุกอย่างครับ ผมจำได้ครั้งหนึ่งตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นบนเวที ตอนนั้นเป็นพิธีกรครั้งแรกเลยครับ เป็นพิธีกรครั้งแรกก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญครับ ผมมีนิสัยเสียอยู่หนึ่งอย่างก็คือมือสั่นครับ <laughs> มือสั่นครับ ปัญหาคือมือสั่นมากเลยสั่นแบบ แล้วเราจะต้องมือซ้ายเราต้องจับจับสคริปต์นะฮะ ส่วนมือขวาเราจับไมค์เนี่ย มันสั่นมากเลยนะฮะ พอมันสั่นมากๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือว่า ผมจะหายใจเข้าไปลึกๆฮะ ทำจิตให้มันนิ่งๆฮะ ฟึบ ทำจิตให้มันนิ่งๆ ทำจิตให้มันนิ่งๆ ทำจิตให้มันนิ่งๆครับ เป็นไงครับ เมื่อสติเราครบ เราก็แค่เดินออกไป หลายครั้งที่เราเจอปัญหา หลายครั้งที่เราเจอกับอะไรหลายๆอย่างก็ตามแต่เนี่ย เราชอบทำทันที เราชอบแบบทำทันที รู้สึกแล้วก็ทำเลย รู้สึกแล้วก็ทำเลย รู้สึกแล้วก็ทำเลยเนี่ย อันนี้ไม่ดีอ่ะ เราจะต้องตั้งสติก่อน หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนก็ได้ เราจะทำให้เราเนี่ยหายความตื่นเต้นนะครับ และความมั่นใจในตัวเองก็จะเพิ่มพูนด้วย ดังนั้นคุณควรจะต้องตั้งสติให้นิ่งที่สุดครับ นิ่ง หายใจเข้าลึกนิ่งที่สุดครับ และความมั่นใจมันจะมา เช่นเหมือนเราออกไปหาลูกค้าใช่ไหมครับ เราอาจจะลูกค้า ลูกค้าอยู่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็พุ่งออกไปเลยนะครับ เหมือนตอนนี้ผมไปดึงลูกค้าเข้าบูธครั้งแรกเลยเนี่ย ผมดึงลูกค้าไม่ได้สักคน แล้วก็ไม่กล้า แค่ยกมือว่า สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับ ขอเรียนเชิญเข้าในบูธบริการของเราหน่อยหน่อยนะฮะ พูดยังไม่เสร็จนะฮะ ลูกค้าเดินไป ไปนู่นแล้วนะครับ เพราะอะไรฮะ เราไม่มีความมั่นใจ แต่พอเรามีความมั่นใจ เราหายใจลึกๆ เรานิ่ง ฮึบ เจอลูกค้าแล้วเดินออกไปเลย มันทำให้เราแบบมั่นใจในตัวเองขึ้นครับ ข้อที่สามครับ ที่ผมแชร์วิธีการนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับ เป็นเทคนิคที่ลับสุดยอด แล้วก็ผมใช้เทคนิคนี้ทุกครั้งในวันหนึ่งที่ผมแบบไม่มีความมั่นใจ ต้องขึ้นบนเวทีไปพูดไปให้วิชาการหรืออะไรก็ตามแต่ ผมจะชอบพูด ผมจะชอบทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการขยับตัวเองครับ ขยับตัวเอง แล้วจินตนาการเหมือนตอนที่เราเป็นนักมวย เราสังเกตไหม ตอนที่นักมวยเนี่ยจะขึ้นแบบกำลังจะไปชกละเนี่ย จะขึ้นกำลังจะไปที่ชกเนี่ย สังเกตไหมครับว่านักมวยเขาจะเริ่มขยับตัวเอง ขยับ อ่านึกออกไหม เขาเขาจะขยับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันตื่นตัวตลอดเวลา คุณรู้ไหมครับการขยับตัวเองเนี่ย มันจะทำให้จิตของเราเนี่ยนะครับ มันอะไรฮะ มันคุมตัวเองอยู่ และร่างกายเราเนี่ยจะไม่นิ่ง แต่ถ้าเกิดเรานิ่งเฉยปุ๊บเนี่ย เราจะ action ได้ยากนะ ดังนั้นการเพิ่มความมั่นใจคุณต้องขยับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขยับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่คุณจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นคุณ present งาน เช่นคุณออกไปเข้าพบลูกค้ารายใหญ่หรือทุกรายแล้วคุณแบบไม่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย คุณเช็คแล้ว body ของคุณสวย คุณแต่งตัวดี คุณทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่ว่าจิตใจคุณยังไม่นิ่งเนี่ย ให้คุณ exercise ตัวเองนี่ครับ แบบขยับร่างกายให้มันแบบคล่องแคล่วว่องไวตลอดเวลานะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมแชร์ให้แล้วก็ทำบ่อยเหมือนกันก็คือการเป็นไงฮะ ตะโกนมันออกมาครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ทุกครั้งเลยฮะที่เรารู้สึกไม่มีความมั่นใจนะครับ เหมือนจะไปลงหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หรือจะอะไรก็ได้นะมันใช้ได้หมดเลยครับ ตะโกนมันออกมาสวย <coughs> Yes อะไรอย่างเงี้ยออกมานะครับ มันรู้สึกว่ามันโล่งหมดเลย มันโล่งหมดเลย นะฮะ มันรู้สึกแบบมันฮึกเหิม มันมีความมั่นใจเพิ่มพูน ผมจำคลิปหนึ่งที่นักยกน้ำหนักของไทยเราครับ อาจจะขอโทษที่จำชื่อไม่ได้นะก่อนที่ไปยกเนี่ย เขาตะโกนออกมาเนี่ย มันรู้สึกไงฮะ กระชากความมั่นใจในตัวเองออกมา คือเป็นการกระชากเสียงหรือตะโกนเสียงไล่ความกังวลในตัวเองออกไปสักหมดครับ เออ เป็นการแบบกระชากความกังวลออกไปหมดนะ ต่อจากนี้ฉันจะทำในสิ่งนี้แล้ว อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นเลย ดังนั้นเองเนี่ยคุณลองเอาสี่วิธีการที่ผมแชร์ให้วันนี้นะครับ เอาไปใช้กับงานที่เราทำนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็ตามแต่นะครับ คุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้หมด ซึ่งผมก็ได้มาจากการที่จากรุ่นพี่สอนจากอาจารย์หรือกูรูหลายๆคนนะครับ แล้วก็มาจากประสบการณ์ที่ผมเอามาใช้ได้จริง นะครับ นะ ขอสรุปนะครับ ข้อแรกคืออะไรครับ ต้องมีความรู้และเชี่ยวชาญในงานที่ทำให้มากๆนะครับ นะ สองคืออะไรครับ เราพยายามที่จะเป็นครับ โอ้ ตั้งสตินะนะครับ ตั้งสติ ข้อที่สามเป็นไงครับ พยายาม exercise หรือกระตือรือร้นตลอดเวลา ข้อที่สี่เป็นไงครับ ตะโกนมันออกมาให้สุดเสียง ขับไล่ความกังวลในใจ ขับไล่ความไม่มั่นใจในตัวเอง และคุณก็แค่เดินออกไป ออกไปทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำ ความมั่นใจมันจะเกิด เงินทองก็จะไหลเข้ามา เทเข้ามา แต่ถ้าเกิดเราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เงินทองก็จะหายไปด้วย และถ้าเกิดคุณอยากจะหาเงินให้ได้เยอะ คุณควรจะมั่นใจในตัวเองให้เยอะที่สุด นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ อยากให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปแบบไหนก็อย่าลืมนะฮะ สามารถสอบถามผมได้นะครับ บางคนแบบฟังเรื่องของการสอนขายประกันชีวิตเนี่ยนะครับ มีคำถามเรื่องของอาชีพนี้ ก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ หรือคุณมีวิธีการสร้างความมั่นใจในฉบับของคุณอย่างไร ผมรบกวนแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เผื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆของเราที่อยู่ใน channel ของเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เพราะเราจะไม่แข่ง กันประสบความสำเร็จ แต่เราจะแบ่งปันความสำเร็จให้แก่กัน เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับผมฐกร ทวีศักดิกรนะครับ สวัสดีครับ